ทำงานมายิ่งนานวันยิ่งหลายปี แล้วรู้สึกว่าหากใจของเรามันไม่รักงานที่ทำอยู่ เรารู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อแท้ รู้สึกเจอปัญหาไปรอบด้านเลย มันเหนื่อยหน่าย มันไม่อยากจะทำงานต่อ นั่นคืออาการของคนกำลังหมดไฟในการทำงาน และวันนี้เอง บอสออนมันนี่โค้ช มีทางออกของคนหมดไฟ 5 ข้อมาฝากกัน สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่ Podcast บอสออนมันนี่โค้ช Podcast ที่จะพาคุณเติบโตทั้งพลังความคิด และเงินในกระเป๋าของคุณ หารู้ไหม ความเหนื่อยหน่ายในการที่ทำงาน มันเป็นปัญหาทั่วไปที่ส่งผลกระทบอย่างมากต่อความเป็นอยู่ และก็คุณภาพของงานที่เราทำอยู่ด้วย และนี่ก็เป็นทางแก้บางประการที่คุณสามารถเอาไปใช้ได้ เพราะว่าปัญหาบางอย่างหรือ mindset ของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน ความคิด ความอ่าน หรือทางแก้ทางออกก็ย่อมจะต่างกันออกไป ส่วนสำหรับบอสออนแล้ว 5 ข้อนี้ถือว่าเป็นวิธีที่ใช้อยู่ และก็ทำให้มีไฟมีฝันในการเดินหน้าอย่างต่อเนื่อง ข้อที่ 1 บอสออนเองจะจัดลำดับความสำคัญในเรื่องของกิจกรรมการดูแลตัวเอง เช่น การออกกำลังกาย การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ การมีวันหยุดบ้างประจำสัปดาห์ หรือการพักผ่อนบ้างระหว่างเวลาที่เรานั่งทำงานอยู่ หรือแม้กระทั่งการเปลี่ยนท่าทางขยับร่างกาย บางครั้งเรานั่งทำงานเป็นชั่วโมง เราจะรู้สึกเครียดโดยที่เราไม่รู้ตัวเลย และเมื่อไหร่ก็ตามเครียด เราจะรู้สึกหงุดหงิด ดังนั้นเราต้องจัดการกับบอดี้ของตัวเอง จัดความสำคัญในการดูแลตัวเอง กระตุ้นให้ตัวของเราเองมีการออกกำลังกายเพื่อเหงื่อบ้าง บอสออนเองออกกำลังกายไม่ต่ำกว่าสัปดาห์ละ 5 วันในการเต้นแอโรบิก พักผ่อนให้เพียงพอ ไม่ใช่พักนานหรือว่านอนหลับนานจนเกินไป ให้พอเหมาะพอดี ถ้าเรารู้สึกเหนื่อยล้าก็หลับตาช่วงระหว่างวันสัก 10-20 นาที แต่นั่นไม่ได้หมายถึงกล่าวโทษว่างานไม่เสร็จ แต่เราเต็มใจเพราะเรารู้ว่าการพักผ่อนในช่วงที่เราเหนื่อยล้าสุดจะช่วยให้เรากระปรี้กระเปร่ามากขึ้น เพราะร่างกายช่วงนั้นของเราต้องการพักผ่อน ข้อแรก คุณต้องรู้จักดูแลตัวเองบ้าง แล้วก็แบ่งเวลาในการออกกำลังกายพักผ่อน แล้วก็ที่สำคัญพักเบรกบ้างนะ อย่านั่งนานจนเกินไปจนเกิดความเครียด ทางแก้ข้อที่ 2 กำหนดขอบเขตการทำงานของคุณอย่างชัดเจน ระหว่างชีวิตส่วนตัวกับชั่วโมงการทำงานทำงานอยู่ เจาะจงให้เรียบร้อย ชีวิตส่วนตัว เวลาที่เราพักผ่อนอยู่กับครอบครัว ไม่ควรไปยุ่งเกี่ยวกับมือถือหรืออีเมล ฝึกที่จะเงยหน้าดีกว่าจ้องจอจนลืมจ้องใจ วันนี้ หากเราไม่กำหนดขอบเขตเลย ชั่วโมงการทำงานก็จะมาปะปนกับชั่วโมงชีวิตความเป็นส่วนตัว ดูแล้วมันจะเครียดไปทุกสิ่งทุกอย่างเลย การแบ่งแยกแบบนี้จะให้เราสามารถสร้างความสมดุลระหว่างชีวิตของเราได้ด้วย ระหว่างชีวิตการทำงานกับชีวิตความส่วนตัว เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรีแลกซ์อยู่กับครอบครัวหรืออยู่กับงานอดิเรกของคุณ จงวางโทรศัพท์มือถือของคุณไว้ แล้วอยู่กับครอบครัวและงานอดิเรกของคุณอย่างเต็มที่ ข้อนี้คุณจะรู้สึกผ่อนคลาย และคุณจะรักษาระหว่างสมดุลของชีวิต คุณจะไม่รู้สึกเบื่อหน่าย คุณจะรู้สึกว่าคุณเริ่มเติมเต็มความสุขของคุณมาด้วย และคุณเองก็จะพร้อมที่จะมุ่งสู่งานใหม่กับขอบเขตการทำงานที่คุณได้วางไว้ ทางแก้ข้อที่ 3 วันนี้มันเหนื่อยล้าเหลือเกินกับงานทุกสิ่งทุกอย่างที่ดูเหมือนคุณจะเป็นคนที่แบกรับอยู่คนเดียว บางครั้งเราก็อาจต้องมอบหมายให้เพื่อนของเราทำงานร่วมกันกับเราได้ไหม หรือทีมงานเรา หรือคนที่เป็นหน่วยงาน support เรา เราสามารถมอบหมายงาน หรือแบ่งปันกับเพื่อนร่วมงานได้หรือเปล่า การสนับสนุนและแบ่งงานกันทำเป็นทีม ก็จะช่วยให้การทำงานร่วมกันมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ยังส่งเสริมสภาพแวดล้อมสนับสนุนซึ่งกันและกันด้วย ตอนที่บอสออนทำงาน เวลาที่เราจะประชุมหน่วยงาน มันจะมีงานสำคัญที่เราต้องทำนั่นก็คือการออกไปเจอลูกค้าไปบริการ ซึ่งจะเป็นลูกค้าของเราโดยเฉพาะเจาะจง แต่มันจะเป็นบางงานที่มันเป็นส่วนรวม เช่น การที่เราจะอบรมสัมมนา ก็จะแบ่งหน้าที่กัน โอเค วันนี้คุณเป็นพิธีกร โอเค วันหน้าคุณเป็นพิธีกร ซึ่งเราจะไม่แบกรับไว้คนเดียวในการรับหน้าที่พิธีกรหรือวิทยากรหรือเป็นผู้ควบคุมสโมสรเพียงคนเดียว อย่างนั้นการเฉลี่ยงาน นอกจากการได้ช่วยเหลือ มันยังเป็นการสร้างสภาพแวดล้อมการทำงานที่สนับสนุนกันได้อย่างยอดเยี่ยม ลดภาวะในความเหนื่อยล้าท้อแท้ที่คุณเป็นคนรับผิดชอบคนเดียว ดังนั้นงานของคุณสามารถที่จะให้เพื่อนร่วมงานช่วยได้หรือเปล่า คุณก็ต้องไปฝึกที่จะมอบหมายงานของคุณที่ผู้อื่นสามารถร่วมได้ได้ช่วยกันทำ ข้อที่ 4 การบริหารเวลาที่ชัดเจน ช่วยให้เราพัฒนาทักษะ เป็นการที่เราเองจัดระเบียบงานของเราตั้งเป้าหมายให้สมจริง การแบ่งงานใหญ่ๆ ออกมาเป็นขั้นเป็นตอนย่อยๆ จะให้เราจัดการกับงานทุกอย่างได้เสร็จอย่างราบรื่น จากเป้าหมายที่ใหญ่บริหารเวลาจัดการให้ดี เรียงงานและเป้าหมาย จากงานใหญ่ซอยเป็นงานย่อย แล้วค่อยๆให้มันน้อยลงน้อยลงน้อยลง ตัวนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามองเป้าหมายใหญ่หรืองานใหญ่เราจะรู้สึกเหนื่อยและถอนหายใจทุกครั้ง แต่ถ้าเราซอยงานย่อยเริ่มจากวันนี้ชั่วโมงนี้เราจะเริ่มทำอะไร แล้วงานของเราก็จะเสร็จลงทีละหน่อยทีละหน่อยทีละหน่อย ตัวนี้เราจะเริ่มเห็นโครงสร้างร่างงานเกิดขึ้นมา จะทำให้เรารู้สึกไม่เหนื่อยหรือความเหนื่อยน้อยลง แล้วเราจะกลับมองเป็นเรื่องของความสุขนั่นเอง แบ่งเวลาบริหารจัดการเวลาของคุณให้ชัดเจน ข้อที่ 5 การส่งเสริมให้บุคลากรของเราจากเพื่อนของเรา หัวหน้าร่วมงานหรือแม้กระทั่งทีมงานที่ปรึกษามืออาชีพ หากเราจำเป็นที่ต้องปรึกษา เราก็ควรจะให้มีในเรื่องของการสื่อสารกันอย่างเปิดเผย และแสดงข้อกังวล คุณอาจจะพูดถึงความกังวลกับทีมงานคุณหัวหน้าคุณ ว่าตอนนี้คุณมีความเหนื่อยหน่ายอะไรอยู่ หรือคุณเจอกับปัญหาที่คุณไม่อยากไปต่อ มันคืออะไร การสื่อสารกันอย่างเปิดเผย ก็จะแสดงให้ถึงความจริงใจ ความไร้กังวล ข้อนี้นะ จะช่วยค้นหาวิธีทางแก้ร่วมกัน และเมื่อไหร่ก็ตามได้ร่วมกันค้นหาวิธีทางแก้ ก็จะช่วยลดความเหนื่อยของคุณได้ และคุณเองก็จะไม่ได้เหนื่อยทั้งใจและกาย แต่คุณสามารถที่จะพูดสื่อสารแบบตรงๆ เพื่อหาวิธีทางออกร่วมกัน และนี่ก็เป็น 5 วิธีสำหรับท่านไหนที่หมดไฟ ข้อที่ 1 จัดความสำคัญดูแลตัวเองบ้างนะคะ ข้อที่ 2 กำหนดขอบเขตการทำงานอย่างชัดเจนระหว่างชีวิตการทำงานกับชีวิตส่วนตัว ข้อที่ 3 มอบหมายงานและทำงานร่วมกันกับผู้อื่นบ้าง ข้อที่ 4 บริหารจัดการเวลา ซอยเป้าหมายใหญ่สู่เจ้าเป้าหมายเล็กของคุณ และข้อที่ 5 ขอการสนับสนุนพูดเปิดเผยเพื่อหาวิธีการแก้ปัญหาเพื่อลดความเครียดและความหมดไฟของคุณ แต่ให้คุณจงจำไว้เลยว่า วิธีการแก้ทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับตัวของคุณเอง เพราะปัญหาแต่ละคนสภาพแวดล้อมของแต่ละคนก็จะแตกต่างกันออกไป สิ่งสำคัญคือวันนี้คุณต้องรีบจัดการความเบื่อหน่าย หรืออาการที่คุณใกล้จะหมดไฟตั้งแต่เนิ่นๆ อย่าให้สะสมนาน เพราะคุณจะรู้สึกเบื่อจนรู้สึกถึงจุดอิ่มเต็ม แต่หากวันนี้คุณรู้สึกเหนื่อยแล้ว คุณจงเริ่มมองหาวิธีการที่จะแก้ปัญหาให้มันเหมาะสม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม Podcast บอสอรมันนี่โค้ชมาถึงจุดนี้ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์เม้นไลค์ตาม ติดตาม Podcast หน้าสำหรับ Podcast นี้บอสอรมันนี่โค้ชสวัสดีค่ะ